สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในวันนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน 2022 นี้นะครับนี่ก็เข้ามาถึงสัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลอีสเตอร์นี้แล้วนะครับในเทศกาลทนทุกข์นี้นะครับและในสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์พิเศษนะครับที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับได้เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตในวันนี้นะครับและในวันนี้ด้วยกันนะครับอยากจะให้เราที่จะมาตามรอยองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันรวมสรรเสริญพระเจ้านมัสการกับพระเจ้า เดินกับพระเยซูด้วยกันครับผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู one two three go ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานลังกองกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงเกิดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพาสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา ให้เราลองบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมาเมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะมาสงบจิตใจของเราลงเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ สำหรับในตลอดช่วงเทศกาลทนทุกข์ที่ผ่านมานี้นะครับให้เราที่จะได้ระลึกถึงการทนทุกข์ขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันให้เราที่จะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรต่างๆมากมาย ที่พระองค์ได้ทรงส่งพระพร มาตั้งแต่บรรพบุรุษจนรุ่นพ่อรุ่นแม่ส่งมาจนถึงชั่วลูกชั่วหลานของเรานะครับอยากจะให้เราที่จะร้องสรรเสริญพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันครับผู้ทรงอวยพร ทรงอวยพร และคุ้ม ครอง ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงพระสิริบนเราทรงดำรง พระเมตตา ให้สันติสุขอีกรอบครับ ทรงอวยพร และคุ้มครอง ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงพระสิริบนเราทรงดำรง พระเมตตา ให้สันติสุข อาเมน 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 ขอทรงประทานแต่ความโปรดปรานลงบนชนชาติที่ทรงเลือกไว้จากในครอบครัวสู่อีกครอบครัวจากอีกรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งขอทรงนำหน้าเดินอยู่เคียงข้างดำเนินทางกลางด้วยพระสิริขอทรงป้องกันในทุกทิศทางทรงอยู่กับเราทรงอยู่กับเราในยามรุ่งเช้าในยามค่ำคืนวันที่กลับมาวันที่จากไปวันที่ชื่นชมวันที่เสียใจทรงอยู่เพื่อเรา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  อาเมน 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 เวลานี้นะครับอยากจะให้เราที่จะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พระเจ้าได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักของพระองค์มาให้กับเรา ในช่วงเวลาแห่งการทนทุกข์นี้ให้เราที่จะระลึกถึงการทนทุกข์ขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันผ่านในช่วงเวลานี้ด้วยกันที่เราจะสงบจิตใจของเราอธิษฐานของเราลง ให้เราได้ใช้เวลานี้ที่จะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันจริงๆ ให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าผ่านด้วยเสียงของเราอยากให้เราที่จะบอกกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวของเราด้วยกัน เดี๋ยวขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมายมาให้กับเราในตลอดเดือนที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา และในวันนี้เราได้มาเพื่อที่จะขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยกัน เราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อความรักของพวกเราเพราะเพื่อความรักของพระองค์ทำให้เราทุกคนนั้นได้รับความรอดอยากจะให้เราที่จะมาขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราขอฝากเวลานี้ไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครองทรงถูกตรึงไว้ที่กางเขนและมรณาทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่3ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตายข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน
โอกาสต่อไปโอกาสมอบถวายนะครับระหว่างการมอบถวายนะครับให้เราร้องเพลงข้ามอบถวายทั้งกายใจพีบูชาด้วยกันครับ ข้ามอบถวายทั้งกายใจพีบูชา ถวายชีวา ช่วยข้าพ้นจากบาปพลัน โปรดทรงปราณีให้มีแต่ความสุขสันต์ ดำเนินชีวันทรงทันขอนำมันข้า ข้าขอถวายสิ่งดีทั้งหลายแด่องค์ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้ามอบถวายกายใจวาจาแด่องค์ผู้มีด้วยความยินดีทำตามพระทัย ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณขอบคุณขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณพระพรความรักมากมายของพระองค์ผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์ในเวลานี้เราเพื่อที่จะขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ในเวลานี้เราได้นำทรัพย์ส่วนหนึ่งมาเพื่อที่จะถวายให้คืนกับพระองค์ขอพระเจ้าที่จะทรงได้ใช้ทรัพย์นี้ให้เกิดผลในพันธกิจของพระองค์มากมายเพื่อจะได้มีส่วนช่วยเหลือผู้คนต่างๆอีกมากมายโดยเช่นกันในช่วงเวลานี้ เราทั้งหลายอธิษฐานขอขอบคุณทุกคนสำหรับผู้ที่มีส่วนในการถวายนี้ที่จะได้รับพระคุณพระพรอย่างมากมายมาจากพระองค์ด้วย เราขอขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ 15 ข้อที่ 21 ถึง 25 มีคนหนึ่งชื่อซีโมนชาวไซรีน เป็นบิดาของอเล็กซานเดอร์และลูฟัส เดินทางมาจากบ้านนอกมาตามเส้นทางนั้น พวกเขาจึงเกณฑ์ซีโมนให้แบกกางเขนของพระองค์ พวกเขาพาพระองค์มาถึงที่ที่แห่งหนึ่งชื่อโกลโกธา แปลว่ากะโหลกศีรษะ แล้วพวกเขาเอาเหล้าองุ่นผสมกับมดยอบให้พระองค์เสวย แต่พระองค์ไม่ทรงรับ แล้วพวกเขาก็ตรึงพระองค์ที่กางเขน และเอาฉลองพระองค์ของพระองค์มาจับฉลากแบ่งกัน เพื่อจะรู้ว่าใครได้อะไร ขณะที่พวกเขาตรึงพระองค์นั้นเป็นเวลา 3 โมงเช้า
สำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็คือเรารับบทบาทไหนนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปด้วยกันในวันนี้นะครับมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่นะครับจากพระกิตติคุณมาระโกนะครับที่เกี่ยวกับการตรึงพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนะครับ ซึ่งช่วงที่พระเยซูคริสต์นะครับทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนนั้นก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์อยู่หลายคนเลยนะครับให้เราที่จะมาศึกษาผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันครับ ก่อนอื่นนะครับอยากให้เราที่จะทักทายซึ่งกันและกันครับบอกคนข้างๆของเราว่าโฮซันนาครับ ใช่แล้วนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนั่นเองนะครับและพระองค์ได้ทรงผ่านประตูเมืองเข้ามาและผู้คนต่างก็ร้องโฮซันนาด้วยกันโฮซันนาด้วยกันใครรู้บ้างไหมครับว่าโฮซันนาหมายถึงอะไรครับ โฮซันนาก็หมายถึงว่าโปรดช่วยให้รอดด้วยเถิดใช่ไหมครับก็คือเพราะว่าเขาเชื่อว่าองค์พระเยซูคริสต์น่าจะเป็นพระเมสสิยานะครับผู้ที่มาปลดปล่อยพวกเขาออกจากการปกครองของโรมันนั่นเองนะครับ คือผู้ที่จะมาช่วยเขาให้รอดจากความบาปด้วยนะครับและพี่น้องที่รับชมอยู่ในเวลานี้นะครับและพี่น้องที่รับชมอยู่ในย้อนหลังด้วยกันนะครับอยากจะเราที่จะมีส่วนในการนมัสการในวันนี้ด้วยกันนะครับอย่าลืมที่จะทักทายกันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์การนมัสการเพื่อจะมีส่วนในการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับบทบาทของเราคือใครนะครับบทบาทแรกนะครับก็คือปิลาตนั่นเองนะครับ เราคง เคยรู้สึกได้รับความไม่เป็นธรรมกันบ้างไหมครับ ไม่สามารถที่จะอ้าปากโต้แย้งอะไรได้เลยใช่ไหมครับเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันไหมครับ ปิลาตนะครับก็ซึ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเหมือนกันครับซึ่งในเวลานั้นนะครับปิลาตนะครับเขาก็คือผู้ที่ตัดสินองค์พระเยซูคริสต์อย่างนั้นเองครับซึ่งพระเยซูคริสต์นะครับก็ทรงกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันครับพระเยซูได้ทรงแต่ภาวนาอย่างสงบนิ่งนะครับเพื่อต้องการที่จะให้พระเจ้าทรงช่วยปลอบประโลมเพื่อที่จะให้พระเจ้าทรงประทานสันติสุขให้กับพระองค์นั่นเอง และหวังว่านะครับเมื่อเราที่จะต้องเจอกับปัญหาหรือการตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรมหรือถูกการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมอย่างนี้อยากจะให้เราด้วยเช่นกันนะครับที่จะทำเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ที่จะเฝ้าภาวนาอธิษฐานนะครับ ให้เราที่จะมาช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้กับองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันดีไหมครับในวันนี้ ถ้าเกิดพูดถึงกับปิลาตนะครับชื่อนี้เราคุ้นๆไหมครับปิลาตคือใครครับ เชื่อแน่เลยว่าเราจะต้องได้ยินทุกๆ ครั้งใช่ไหมครับที่เราอ่านหลักข้อเชื่อนั่นเองใช่ไหมครับทุกครั้งที่เราได้อ่านหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตเราก็จะได้ยินชื่อปิลาตอยู่เสมอนั่นก็คือว่าปิลาตคือผู้ที่ตัดสินให้ตรึงพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนั่นเองแหละครับ เราไม่สามารถที่จะลืมชื่อนี้ได้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับแล้วปิลาตได้ทำอะไรบ้างให้เรามาดูในพระวจนะในวันนี้ด้วยกันนะครับจากลูกาบทที่23ข้อที่22ครับขอให้เราอ่านด้วยกันครับ
ปิลาตจึงถามพวกเขาครั้งที่สามว่า ตรึงทำไม เขาทำผิดอะไร เราไม่พบเหตุผลอะไรที่เขาสมควรจะตาย เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเฆี่ยนเขาแล้วก็จะปล่อยไป
ใช่แล้วนะครับจากพระวจนะในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับปิลาตได้ถามย้ำถึงกี่ครั้ง3ครั้งเลยใช่ไหมครับ ปิลาตพยายามที่จะตัดสินพระเยซูคริสต์ด้วยความเป็นธรรมอย่างที่สุดแล้วเพื่อที่จะให้เรื่องนี้ได้จบลง แต่ว่า ก็ประชาชนนะครับเขาก็ไม่ยอมกันนะครับและในเทศกาลนี้นะครับ มีธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่ว่าจะต้องมีการที่จะปล่อยนักโทษได้1คนนะครับดังนั้นนะครับปิลาตก็จึงเห็นโอกาสในครั้งนี้นะครับที่จะให้ความเป็นธรรมกับองค์พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับก็จึงพยายามที่จะบอก กับเขาว่าเนี่ยคนนี้ไม่มีความผิดเลยไม่สามารถที่จะหาความผิดอะไรมาลงโทษพระองค์ด้วยเลย แล้วเราจะควรจะปล่อยใครปิลาตก็ได้ถามกับประชาชนไปนะครับปิลาตก็คงคิดว่าเอ๊ะฝูงชนได้เห็นแล้วว่าเอ๊ะพระเยซูคริสต์ไม่มีความผิดไม่มีความบาปก็น่าจะร้องให้ปล่อยพระเยซูปล่อยพระเยซูใช่ไหมครับ แต่ว่าผลที่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับกลับกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับฝูงชนกลับร้องโห่ร้องว่าตรึงพระเยซูคริสต์เสียตรึงพระเยซูคริสต์เสีย แล้วสิ่งที่ปิลาตตัดสินอย่างเป็นธรรม ตามความจริงนั้นก็ไม่สามารถที่จะดำเนินได้ครับ เพราะว่าฝูงชนนะครับเป็นผู้ที่เลือกเองและฝูงชนนะครับก็ได้ร้องให้ปล่อยบารับบาสไป และด้วยเหตุนี้นะครับปิลาตจึงได้ตัดสินให้ตรึงองค์พระเยซูคริสต์ เพราะกลัวว่าฝูงชนจะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ความจริงไม่ใช่ความจริงไม่ใช่การตัดสินที่เกิดจากความจริงแต่ผลจากการตัดสินของคนหมู่มาก ดังนั้นนะครับทำให้ความชั่วร้ายได้เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจในครั้งนี้ พี่น้องครับในการดำเนินชีวิตทางความเชื่อของเรานั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะได้ไปยังแผ่นดินของพระเจ้าใช่ไหมครับคือการที่อยู่ในคริสตจักรดังนั้นนะครับอย่าให้ความชั่วร้ายต่างๆได้เข้ามามีส่วนในคริสตจักรของเราอย่าให้เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ คนที่2นะครับที่เราจะมาดูบทบาทในวันนี้นะครับก็คือซีโมนนะครับให้เรามาดูด้วยกันดีไหมครับจากมาระโกบทที่15ข้อที่21ครับให้เราอ่านด้วยกันครับ
มีคนหนึ่งชื่อซีโมนชาวไซรีน เป็นบิดาของอเล็กซานเดอร์และรูฟัส เดินทางมาจากบ้านนอกมาตามเส้นทางนั้น พวกเขาจึงเกณฑ์ซีโมนให้แบกกางเขนของพระองค์
จากพระวจนะในตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับซีโมนนั้นนะครับก็ได้ถูกเกณฑ์ให้แบกกางเขนนะครับเนื่องจากว่านะครับพระเยซูทรงอ่อนกำลังลงไปใช่ไหมครับถ้าเกิดพระองค์แบกไปเองนั้นกว่าที่จะถึงภูเขาโกลโกธานั้นก็คงต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับเดี๋ยวก็จะพ้นวันไปก่อนนะครับจึงทำให้นะครับทหารโรมันก็ได้ไปเกณฑ์ซีโมนนะครับให้มาช่วยแบกกางเขนของพระองค์ไปนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรล่ะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับได้ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของซีโมนนะครับ ก็คือทำให้เขาได้เป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์และได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวซีโมนเท่านั้นนะครับ เขาได้เปลี่ยนแปลงไปยังครอบครัวของเขาด้วยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับพระเจ้าก็ได้ทรงใช้ครอบครัวของเขาให้เป็นพรกับคนอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งซีโมนคนนี้นะครับเขาก็คือผู้ที่ก่อตั้งคริสตจักรอันทิโอกขึ้นมานั่นเองแล้วภรรยาของเขานะครับอาจารย์เปโตรก็ได้กล่าวไว้ว่าเธอนั้นคือมารดาแห่งการอธิษฐานเลยใช่ไหมครับ เธอก็เป็นเหมือนกับผู้นำทางจิตวิญญาณ แล้วลูกชายอเล็กซานเดอร์นะครับ ก็เป็นผู้นำในคริสตจักรอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มและลูฟัสนะครับก็ได้เป็นผู้นำคริสตจักรที่อยู่กรุงโรมนะครับ ซึ่งการที่เกิดคริสตจักรขึ้นในกรุงโรมนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้คริสเตียนได้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นในกรุงโรมนะครับซึ่งการเพิ่มขึ้นมากมายของคริสเตียนนี้นะครับก็จะขัดต่อหลักการปกครองของโรมันใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดการข่มเหงคริสเตียนครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ในที่สุดในตอนสุดท้ายนะครับจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับก็ได้ประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาหลักของโรมครับจึงทำให้คริสตศาสนานะครับก็ได้เผยแพร่ออกไปทั้งโลกนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับจากในเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้านะครับ ไม่ได้ทรงเรียกผู้ที่สมัครใจที่จะติดตามพระองค์เท่านั้นในการทำพันธกิจของพระองค์นะครับ แต่พระเจ้าได้ทรงเกณฑ์คนต่างๆด้วยให้มารับใช้ด้วยกันให้มาแบกกางเขนของพระองค์ด้วยกันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพระเจ้าจะทรงอำนวยอวยพระพรพวกเขาให้เกิดผลอย่างมากมายครับ ให้เราด้วยเช่นกันครับที่จะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้การได้ไม่ใช่เฉพาะเราแต่รวมไปถึงครอบครัวของเราลูกหลานของเราด้วยครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปทั้งสิ้นแทนเรา เราขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการตรึงพระเยซูคริสต์ ที่ไม้กางเขน ผ่านทางปิลาตผู้ที่พยายามจะตัดสินองค์พระเยซูคริสต์ด้วยความยุติธรรมผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ที่ยอมทนทุกข์ทรมานแทนพวกเราแท้ที่จริงแล้วพระองค์ทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ปราศจากความผิดบาปใดๆเราเองต่างหากที่สมควรจะต้องแบกรับความเจ็บปวดนี้ เมื่อเราต้องเจอกับความอยุติธรรมขอให้เราที่จะสงบนิ่งภาวนาเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ เราขอขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนรู้ผ่านทางบทบาทชีวิตของซีโมนชาวไซรีน ผู้ที่ทรงถูกเกณฑ์ให้มาแบกกางเขนแทนพระองค์ พระเจ้าไม่ทรงเรียกเฉพาะผู้ที่จะติดตามพระองค์เพียงเท่านั้นแต่พระเจ้าจะทรงเกณฑ์เราให้มาแบกกางเขนของพระองค์ด้วย แล้วพระองค์จะทรงประทานให้เกิดผลอีกมากมาย ในเวลานี้ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเรา พี่น้องสมาชิกสังคมไทยของเราหลายคนในเวลานี้ที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ขอพระเจ้าที่จะทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สัมผัสแตะต้องรักษาอาการเจ็บป่วยและฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของเขาให้กลับมาแข็งแรงขึ้นในเร็ววัน ในเวลานี้เราอธิษฐานเพื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังทำงานอยู่หลายคนมีหน้าที่การงานที่แสนหนักขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเขาให้มีความแข็งแรงขึ้น ที่จะทำงานฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในการทำงานขอให้เขาที่จะ พบกับความปลอดภัยในการทำงานพบกับความราบรื่นในการทำงานด้วย ในเวลานี้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องของเราหลายคนที่กำลังเรียนอยู่ และในวันนี้หลายคนที่กำลังสอบอยู่ ขอพระเจ้าที่จะทรงประทานสติปัญญาที่มาจากพระองค์ที่จะมีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนและวิชาต่างๆให้มีความรู้ความเข้าใจในการสอบภาษาเกาหลี เวลานี้เราอธิษฐานเพื่อสำหรับครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ของเราพี่น้องของเราที่อยู่ที่เมืองไทยขอพระเจ้าที่จะทรงปกป้องคุ้มครองรักษาพวกท่าน และพวกเขาด้วยให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรอการกลับไปของพวกเราและได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่ง เราอธิษฐานเผื่อสำหรับกลุ่มสังคมไทยของเราที่เป็นเหมือนกับบ้านของเราครอบครัวของเราที่อยู่ที่นี่ที่พระเจ้าจะทรงประทานพระคุณพระพรความรักต่างๆมากมายมาระหว่างซึ่งกันและกันด้วย เราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ให้เราอ่านคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับในสัปดาห์สุดท้ายขององค์พระเยซูคริสต์นะครับที่ในวันนี้พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนะครับเราได้เฉลิมฉลองโห่ร้องโฮสนาให้กับองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในสัปดาห์ตลอดสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะระลึกถึงการทนทุกข์ขององค์พระเยซูคริสต์จนกว่าที่พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์และเป็นขึ้นมาจากความตายในวันอาทิตย์หน้านะครับและในอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาร่วมเฉลิมฉลองในการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ในวันอีสเตอร์ด้วยกันนะครับ สำหรับการนมัสการในวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในการนมัสการในวันนี้นะครับขอขอบคุณทีมนมัสการก่อนเลยนะครับที่มาร่วมเล่นดนตรีด้วยกันในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ Saree นะครับที่มาช่วยเล่นเบสให้เราวันนี้ขอบคุณทีนะครับมาเล่น Guitar ขอบคุณอาร์ตนะครับที่มาช่วยตีกลองด้วยนะครับขอบคุณคิงนะครับมาเป็นคอรัสให้ยาย่าเป็นคอรัสให้และก็โอนะครับที่มาช่วยควบคุมไลฟ์ให้นะครับและในวันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับมอสด้วยนะครับที่มาร่วมนมัสการกับเราวันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่มาร่วมกับเราในวันนี้หรือหลายครั้งแล้วใช่ไหมโอเคครั้งที่2นะครับก็ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรทุกคนที่มีส่วนร่วมในการนมัสการในวันนี้ทุกคนด้วยเช่นกันครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพี่น้องที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเราและก็ดูย้อนหลังของเรานะครับขอพระเจ้าที่จะทรงอำนวยอวยพระพรพี่น้องทุกคนมากยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้เราที่จะร่วมทนทุกข์กับองค์พระเยซูคริสต์ตลอดสัปดาห์นี้และลึกถึงการทนทุกข์ทรมานขององค์พระเยซูคริสต์แล้วมาร่วมเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันในอาทิตย์หน้าในวันอีสเตอร์ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ